ตอนนี้นี่เฮาอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้น่ะจะเป็นห้านแบบขายเครื่องเขาเจ้าอยู่แคมทางตัวก็เลยแบบฉวยโอกาสมานั่งหลีดพักผ่อนในนึงซะแล้วก็อาศัยแบบซอมซาฝนมันเศร้าเนี่ย
เจิญแอวไปแถวบ้านคาเจียงหอนหงสานีละกาใจ
ในหมู่บ้านนี่เป็นยังไงเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย ทางเข้า
เอ
บ้านนี่นะตัวเดี๋ยวสิไปทางในพุ่นในนึงเนาะว่าสิเป็นยังไงงามงามทุกคนเลย
ไปอู้ไปแอวแถวบ้านคาจา
ภาพมุมสูงนะงามงามอีหลีแบบว่าเห็นวิวกับรุ่นแบบคนหนุ่มๆเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดเวียกฝั่งไทยพุ่นเนาะ
มีของดีจะเล่า
แต่ว่ารุ่นซ้ำผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าอยู่ไฮ่อยู่นาพุ่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ออกเมื่ออยู่น้ำไร่น้ำนาแหล้วเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
อ๋ อ
ใจแอวไปแถวบ้านคาเจียงหอนหงสาบ้านข้ามีหลายอย่าง เส้นไปอมเมียงฟังเสียงซอจออยู่ เชิญไอไป
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวกำลังมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านต่อไปเนาะแต่ว่าเกิด คือเก่าแล้วทุกคนยามนี้มันโบแน่โบนอนเนาะนี่แหละ <laughs> ฝนตกเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้มีงัวมีควายที่อยู่ทางในเนาะเขาเจ้ากาอ้อมเลยทุกคนแบบว่าอ้อมให้งัวมันอยู่ในกรอบมันนะ มีสายไฟฟ้าเนาะเรียบแคมนี่ ให้งัวมันอยู่ในแนว บ่ให้มาออกนอกหนทางเนาะเพราะว่าเสี่ยงโอกาสที่รถสิต่ำเนาะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับสมเซียวทุกคน บรรยากาศว่าคักบ่มันดีเลยทุกคนตอนนี้อากาศบรรยากาศแบบ ฮ่าเย็นสบายนะ เย็นสบายอีหลีตอนนี้นี่นะ แต่ว่า เหมาะสำหรับการกินต้มมีเนาะแต่ว่าบ่มีมี <laughs> นั่งกินต้มมีซิวๆเนาะทุกคนซึ่งด้านหลังนี่ก็บ่ฮู้ว่าที่อยู่ติดกับแคมป์ของมันเนาะเฮาก็บ่ฮู้เดี๋ยวนี้เฮากำลังเดินทางแหละต่อไปเนาะทุกคนแต่ว่านี่แหละเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ตอนนี้นี่เฮาอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้น่ะจะเป็นห้านแบบขายเครื่องเขาเจ้าอยู่แคมทางตัวก็เลยแบบฉวยโอกาสมานั่งหลีดพักผ่อนในนึงซะแล้วก็อาศัยแบบซอมซาฝนมันเศร้าเนี่ย มานั่งเบิ่งบรรยากาศแบบนี้เนาะบรรยากาศบ้านๆเนาะ ฝนตกกำลังแบบซอแซะซอแซะเลยบ่ถึงขั้นว่าแห้งปานใดเนาะธรรมดาธรรมดาแต่ว่าที่จริงไปได้บ่ไปได้แต่ว่ากะมานั่งพักผ่อนดีกว่า เครื่องกับเครื่องนุ่งกับเครื่องแบบนี้แน่ถ้าว่ามันเปียกนี่อยากว่าลำบากเนาะอยากว่าลำบากอีดี <laughs> มันมุดมัดได้ขนาดมันเปียกเนาะ นี่ ห้านขายเครื่องเขาเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มื้อนี้นี่เขาปิดห้านกันเลยว่า มาอยู่เพื่อนเขา <laughs> มาอยู่ห้านเขาเนาะเดี๋ยวฝนเช้าจังหน่อยเดี๋ยวเดินทางต่อไปนะทุกคน อารมณ์แปรปรวนเนาะทุกคนเนาะ ผ่านไป5 นาที แดดออกใส่ ฝนก็เศร้าเนาะทุกคนเนาะสวมเซียวก็ยังเปียกอยู่ไปเดินทางไปต่อทุกคนเดี๋ยวเสื้อกันฝนเมียนไปเบาะก่อน อารมณ์แปรปรวนขนาดซองนี่ ปานผู้สาวเป็นเมนเนาะ <laughs> เขาเจ้าว่าผู้สาวเป็นเมนลาซีอารมณ์แปรปรวน <laughs> อากาศกำลังดีทุกคน เบิ่งของเขตนี้ของข้าว่ารู้สึกว่าเป็นบรรยากาศดีเลยทุกคนแถวนี้เส้นทางก็ดีนำเขามาเลิกคิดว่าเส้นทางสิเปื้อนเส้นทางสิบ่ดีทางนี้เส้นทางยังดีอยู่ได้นี่ ดีหลายเลยเนาะ อากาศก็นอนเย็นๆนิดนึงเพราะฝนหาก็ตกแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่พี่นี่เห็นเขาเจ้ามีบึงแบบหนองบัวเขาเจ้าหลายๆเนาะอันนี้กับแม่นคือกันนี่ มีดอกบัวมีหนองเนาะ แล้วทุกคนมุ่งหน้าต่อไป ไปทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งหมู่บ้านนี่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่นะทุกคนป๊าดที่อยากบอกเด้อตัวบินภาพมุมสูงงามแท้งามว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาน่ะแล้วก็นาเขาเจ้ากำลังเขียวงาม แล้วก็เห็นต้นต้อยบินขึ้นไปเนาะเห็นหมู่บ้านนี่ค่อนข้างว่าใหญ่เติบเนาะตัวก็เลยว่าสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งที่จริงตัวว่าสิไก่แล้วเด้แต่ว่าเห็นหน้าที่มันงามแฮงตัวบินขึ้นไปแล้วมันงามแฮงเนาะ ก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งน้ำกันว่าในหมู่บ้านนี่เป็นยังไงเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย ทางเข้า นี่ มาพี่น่ะทุกคนตัวเห็นแล้วได้หลายหลายบ้านหลายเฮือนเลยเขาเจ้าสิเอาล้อเข้ามาเลี้ยงไปเป็นแถวเลยทุกคน นี่ เลี้ยงเข้าไปจนสุดพุ่นเนาะ แล้วก็หมู่บ้านนี่นะเป็นหมู่บ้านที่ว่าติดแคมป์ของจากคือคล้ายๆคลิปก่อนหน้านี้แหละแต่ว่ามันก็สิมีความแตกต่างกันจากใดก็ลองไปเบิ่งนำกันเนาะที่จริงมันไปทั้งสองฟากเลยเดี๋ยวตัวสิไปทางขวามันก่อนเด้อทุกคนแล้วก็จึงสิมากลับมาทางซ้ายคือเนาะ แล้วสุดท้ายสิเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าอยู่ของเขตนี้มันไกลจากตัวเมืองหลายแล้วมันสามารถบินเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันได้เนาะก็เลยว่า คักบัดนี้แจ่มบัดนี้นะ อันนี้เรามาอยู่ที่ <laughs> นี่เดี๋ยวอ่านที่นี่ อยู่โรงเรียนประถมสมบูรณ์ทรงทรายทุกคนในบ้านทรงทรายเด้อเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นโรงเรียน ทรงทรายทุกคนเด้ ส่งสาย โอ้ส่งสายสัน ไอ้หมกฟุกทุกคน กำลังเป็นหน่วยเป็นหมากคักๆเลยเนาะ บ้านนี่นะตัวเดี๋ยวสิไปทางในคนในหนึ่งเนาะว่าสิเป็นยังไงงามงามทุกคนเลย ภาพมุมสูงนะงามงามอีหลีแบบว่าเห็นวิวกับแคมของแล้วก็ วิวท้องฟ้าที่กำลังแบบสดใสตอนนี้นะ หลังฝนเนาะทุกคนเนาะฟ้าหลังฝนเนาะ อันนี้ก็คือยางซอดไปเลย อันนี้เขาเจ้าน่าจะเกี่ยวเข่าเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ ต้องได้ซอด ทางวัดเลยเนาะ วัดสองวัดวัดทางไหนก็ยังเป็นทางผ่านอยู่ทุกคนเพราะว่าเส้นทางสายหลักก็สิเป็นแบบนี้แหละทุกคนสายหลักของหมู่บ้านเป็นเส้นนี้แหละเส้นผ่านวัดนี่แหละ มันก็สิไปออกสู่ทางนั้นเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเขาเจ้าเป็นหมู่บ้านที่ว่าติดแคมของแล้วก็เป็นเส้นทางเดียวแล้วก็เลียบไปเนาะ เอ้าแล้วนี่เลยว่ะ เฮ้ย โหดแท้ <laughs> โอ้มันเป็นขัวเนาะทุกคนเนาะ ได้ว่ารถจักรของ โอ้โหขัวไม้ เฮ้ยเท่เว้ย <laughs> อันนี้ทะลุออกมาอีกมิติหนึ่งทุกคน <laughs> งามเนาะทุกคนเนาะนี่ เฮือนเขาเจ้าก็สิเป็นทรงแบบลาวๆนี่ อันนี้เฮือนทรงลาวของแท้นี่แบบนี้ แต่ว่าเขาเจ้าน่าจะมา โอ้ใช้งบหลายเติบเนาะแต่ว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นเสานั่นละเสานะเสาปูนมาละกันพวกเนาะทุกคน พอเฮ็ดอันตำหูกทุกคน เมื่อกี้ลืมแวะเนาะดีแวะ ถามเขาเบิ่งเขาเราสิเป็นจังไดเมื่อกี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอันตำหูกเนาะเบียบัดกลับสิมาเบิ่ง อะไร อยู่แล้วก็ย่างมาขวางทางเนาะ นี่เฮือนแบบนี้นี่เห็นบ่เฮือนประมาณนี้นะเป็นเฮือนที่ว่าเขาเจ้ามาอยู่แล้วบางทีเขาเจ้าก็น่าจะไปทางฝั่งไทยพุ่นเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นเฮือนแบบสองหลังเนาะแต่ว่าเฮือนอยู่พี่นี่ยังดีกว่าแถวเขตอันนา เขตบ้านไอทิพย์ทุกคนแถวสวรรค์เขตท่านน่ะขั้นใดเป็นตาย่านขนาดขั้นใดขึ้นเฮือนแต่ว่าทางนี้ก็ค่อนข้างว่าสบายๆเนาะแต่ว่านี่อันนี้ทางบุกเข้าไปเฮือน ที่เป็นประมาณนี้แหละทุกคนต้นพวกนี้ก็ขึ้นมาแล้วเพราะว่าบ่มีไผอยู่นั่นแหละเนาะทางนี้คือกัน บ่มีไผอยู่ทุกคนเลยบ้านเงียบๆเงาๆเพราะว่าทางนี้นี่แห้งติดกับฝั่งไทยแห้งคนแบบว่าโอกาสที่จะไป เฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยพุ่นก็น่าจะหลายกว่าเนาะเดี๋ยวเกาหลังมานึงก็คัน <laughs> นี่ เห็นบ่บ้านเฮือนเขาเจ้า ทางนี้น่ะจะไปกำลังจะไปหาปลาทุกคนเพราะว่าจับไม้พายอันนึงละ ป้าทุกคนคล้ายๆบ้านห้างเลยคันสิเว้า บ่ค่อยมีคนอยู่เว้ยงั้น เห็นบ่ คันมีคนอยู่นะมันบ่เป็นแนวนี้นี่เห็นบ่เส้นทางขึ้นไป มีฮอดขี่แบ่แล้วก็มันต้องมีแบบหอยทางคนยางขึ้นอันนี้แบบว่าห้างหมดเลย ผู้คนเดี๋ยวนี้น่าจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ่นเบิดเนาะเนื่องจากว่า ข้ามไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายแล้วแหละเนาะ ไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายคนกับเริ่มไปเฮ็ดเวียกคืนเนาะ จากได้เงินได้คำมาแล้วก็จึงกลับมาหอมาเฮือนเห็นบ่ เฮือนน่ะทุกคน อยากว่าเป็นบ้านห้างอะไรทุกคนเลย แต่สิมีเนาะบางจำนวนที่ว่าเขาเจ้าแบบ ผู้เฒ่าหั่นแหละไป นี่แบบนี้คือปิดเฮือนมาเลยนี่ อุ้ยไผอยู่เนาะ นี่ เห็นบ่ทางขึ้นเบิ่งแต่ทางขึ้นเอานี่มาปิดไว้อันนี้น่าจะมีคนอยู่ เกือบซ้ำบ้านห้างแล้วทุกคน นี่อันนี้เกี้ยงนะทุกคนหลายเฮือนบุ้ยไปอยู่เว้ย มีบริการยกย้ายเฮือนพร้อม ลึกเว้ย เนาะ ก็คือว่าเลยเนาะแรงทำมาหากินทางนี้บ่มีบ่ค่อยมีเนาะก็เลยแบบไปหากินอยู่ทางนั้นหลายกว่า ได้เงินได้คำแล้วก็กลับมาเนาะ ในช่วงที่ว่า ช่วงเกษียณแล้วซั่นซะ เดี๋ยวตัวสิไปทางลุ่มมันอีกวัดนึงเนาะเข้าไปทางวัดเพราะว่ามันมีอีกทางหนึ่งที่จะซอดออกไปทางนั้นมันน่าจะสวยงามกว่านี้เนาะ เบิ่งเล่าเข้าเขาเจ้า จักกี่เล่าเนาะหลายเล่าเลย ไผ่ก็เฮ็ดนาไผ่ก็เฮ็ดนาเว้ย เล่าเข้าอย่างเต็มเลย นี่เดี๋ยวมาพามาทางนี้ทางหลังเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นวิวแบบทุ่งนาเนาะทุกคน งามๆอัดๆโอ้ย <laughs> แล้วก็สิมีหญ้าแบบแซมขึ้นมาเนาะ เขายังบ่ทันออกยังบ่ได้มิดเขาเด้อทุกคนเด้อ ยังเป็นแบบนั่นนี่อยู่ ไปดีบ่เนาะเส้นทางเส้นนี้ โอ้ <laughs> ออกเลิกทุกคน ไม่น่ามาเลย โมน่ามาเลยเราบอกมื่นเส้นทาง ไม่น่ามาทางนี้เลย พอเราไปต่อแล้ว ออกไปทางนี้ดีกว่า เบิ่งทุกคนเบิ่งซอยเฮือนเขาเจ้า ซอยน้อยๆเนาะไปมาหาสู้กัน ออกมาละทุกคน มาซอยเก่าเนาะ เดี๋ยวไปถามพ่อลุงก่อนว่าคนเขาไปใส่แท้ เดี๋ยวตัวสิว่าเดี๋ยวสิว่าตัวมั่วเนาะ เจ้าวัวสองตัว สบายดี เฮ็ดอีสร้างกัน
เฮ็ดสวย
ตัวนี้เขาจะออกไปตำหู้กันวะ
เออ
เฮ็ดยากเนาะ ขอถามได้ไหมคนไปใส่เบิดวะคือว่า เฮือนบ่ค่อยมีคนอยู่เนาะ
เขาก็อยู่ไฮ่อยู่นะพุ่นน่ะเนาะ
แม่นวะ
เออ
คิดว่าเขาเจ้า
ย่ามหน้าเขาก็ออกนะ
โอ้แม่นเลยเนาะ
เขาก็ออกเมื่ออยู่น้ำไฮ่
คิดว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางไทยพุ่นบ่แม่นวะ ไปไทยก็มีกันติ
ไปไทยไปผู้ไปดูร้านแล้วเขาไปหนุ่มน้อยเขาเฒ่าเขาก็
รุ่นแบบ หนุ่มน้อยเนาะ
รุ่น
รุ่นแบบคนหนุ่มๆเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดเวียกฝั่งไทยพุ่นเนาะ
10-20 ปี เออ
แต่ว่ารุ่นซ้ำผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าอยู่ไร่อยู่นาพุ่น
ผู้เฒ่าเขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ออกเมื่ออยู่น้ำไร่น้ำนาพุ่นแหล้วเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
อ๋อ แม่นเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ข้าวกำลังงามเนาะ
เออ ช่วง
เมื่อยามนาพุ่นแล้วจึงได้อยู่เฮือนเนาะซะเนาะ
พุ่นแหละ
โอ้เพราะว่านาเขาเจ้าก็อยู่ไกลเฮือนเด้เนาะ
แล้วเขาขึ้นเล่าแล้วพุ่นติจังสิได้เขามาอยู่บ้านอยู่เฮือน
โอ้ ปานบ้านห้างเนาะบ่มีไผอยู่เลย
เออ
<laughs>
80% อยู่หน้าได้เบิด
อืม
ครึ่งกันโลดนะเดี๋ยวจะว่าครึ่งพุ่นน่ะหรือว่าออกเมื่อหน้าพุ่นน่ะมันสิหลายกว่าย่างอยู่นี่
อืม
ผู้ย่างอยู่นี่มันก็บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดนาเด้พวกหน้าไกลเที่ยวเอา
อ๋อนาใกล้ๆก็ได้เที่ยวเอา
เออเที่ยวเอาก็นอน
คนนาไก่ไม่นอนอยู่เถียงพุ่น
โอ้ยคันผู้หน้าไกลแน่ทนย่างบ่ก็ นอนหน้าพุ่นติ
อืม ป้ายากเนาะอันนี้เนาะฝนอยู่นี่แล้วเนาะ เบิ่งดูขอจับหน่อย
เออ
โอ้สองอันแล้วว่ะแล้วเราอันบ่นี่
เออ
ทางกลางนี่จงไว้ให้หยังนี่ คือเป็นห้อง
ใส่หลอดใส่หลอด
หลอดอันนั้นฝ้ายเห็นป่ะ
หลอดไฟ
อ๋ออยู่พี่ยังมีคนตำฮูกอยู่เนาะ
โอ้ยอันนี้เขาตำอยู่นะอันนี้
คันขายอันนึงเท่าใดแบบนี้
เศร้าหา
25,000นะเฮ็ดขายเอานี่หรือว่าเฮ็ดไว้ให้เพิ่นใช้
ขาย ขาย
อืม โอ้ย25ก็พอซื้ออยู่ดอกเฮ็ดบ่แม่นง่ายๆ
ไป
<laughs> ถุยได้ถุยว่า
ซื้อแล้วก็แล้วเลยไม่ได้ซื้อจักเทื่อนี่
อืม
จะ หอดเส้นลูกเส้นหลานหุ่น
50ก็ยังพอซื้ออยู่
คู่50แล้วขาย
ขายเป็นคู่
ขายเป็นคู่รถ
อืม
พอเลยนี่ไม่แต่คู่อันนี้เขาตำนี่นะเบิ่งกี่ขนาดบุญ
เรียกว่างๆเนาะ เอาไม้อย่างเฮ็ดนี่
มาจิกมาแค่หิน
ไม้จิก อืม
นี่มาจิกอันนี้
ไว้นุ่มนี่บ่มีเหลือแล้วเนาะอยู่พี่เนาะไปไทยพุ่นเบิดแล้วเนาะ
เออผู้ย่างผู้ไปย่างก็ย่างแต่นาเทียนน่ะพวกเขาเฮียนย่างอยู่
<laughs> โดย
ว่าไปเฮ็ดกับบ่แม่น
แต่ว่ารุ่นแบบอายุประมาณ
เออพวกไรเขาบ่ได้
18 ปี19 ปีเนาะ
เขาหาหมูเฮียนเออเขาก็ไปหาเงินพูน
ไผบ่ได้เรียนก็ไปไทยเนาะ โดยขอบใจหลายๆ คนจนบ่อยู่หมดเลยช่วงนี้ไปให้ไปนาหมด
80% อยู่หน้าเบิด
ไปย่างนะหายังล่ะ
80% แม่นบ่
หายังล่ะไปยัง
หึ มาเลาะหมู่บ้านสิดอกมาเลาะมาเที่ยว
โอ
มาถ่ายเอาบรรยากาศ
้
ให้หลายคนได้เบิ่งนำกัน
หลายก็ไปพุ่นแหล้วบ้านอันสายของเขามันอันนั้นได้อยู่ดอก
โดยขอบใจหลายๆ
แถวนี้มันบ้านตำแพนแถวตำ
แถวตำแพนบ่แถวนี้
บ้านตำหูเออ เดี๋ยวอย่างว่าครูลังค่า
ทุกหลังคาเลยเหรอ
เออ
โอ้น่าสนใจเนาะ
เรือนสองเรือนสามตามแทน
ป้าอยู่พี่นี่เขาเจ้าบ่ได้ไปหาปลาวะช่วงนี้
โอ้ยเพราะว่านั่นแหละมันน้ำหลายก็บ่ได้สู่หาหรอก
น้ำไหลแล้วบ่มีวิธีหาเลยเนาะ
ยามหน้านี่ส่วนมากมันออกเมื่อนี้น้ำไม้น้ำหน้าที่ไหนหลายหากินก็แจกไปน้ำไม้น้ำหน้าแต่ก็แล้ว
อ๋อหากินน้ำนาเอาเนาะ หากินน้ำนากันเหลือเนาะกินหอยกินปูกินปลาไปเนาะ
เออ โจบกินเสียไป หามันก็หายากละป้าซุมื้อ
ไปเนาะทุกคนเนาะ พอดีเขาก็รู้เหตุผลแล้วว่าเป็นอย่างคนจึงหายเบิดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ คือว่าอะไรยามนี้ก็ยามให้ยามนาเนาะ ส่วนหลายคนที่ว่าอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็สิไปนาเพิ่นเบิดประมาณ 80% เพิ่นว่าแต่ว่ายามให้ยามนาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็จึงสิได้มาอยู่เฮือนเนาะก็จึงสิคือคืนอีกอันนึง เพราะว่ายามนาแบบนี้เขาเจ้าก็สิอยู่พุ่นเนาะเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งอยู่แหละหากินปูกินปลากินหอยเนาะคือกับสาวปีใหม่แหละปีใหม่ก็นอนนาเลยเนาะ แล้วบ่จึงบ่ได้กลับบ้านว่าซั่นซะเพราะว่าทางกลับเฮือนก็ค่อนข้างว่ากลับยากทุกคนเด้เส้นทางมันกับบ่แม่นเส้นทางแบบนี้เนาะมันทุกคนก็ฮู้อยู่ว่าเส้นทางไปนามันเป็นจังไดเนาะ ทางนี้ก็สิออกสู่เส้นทางใหญ่เนาะทุกคน มีแต่ว่าถ้าฝากให้ทุกคนให้เบิ่งภาพมุมสูงนำกันเด้อว่ามันสิสวยงามปานใดแต่ตัวรับประกันว่าสุดยอดเนาะทุกคน สุดยอดอีหลี เห็นบ่แบบนี้นี่เพิ่นก็แบบใช้ชีวิต เนาะเบิ่งงัว นั่งอยู่ดีเลยเนาะ นั่งเบิ่งงัวเลี้ยงงัวเนาะทุกคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ่ได้พอบ่ให้ไปกินข้าวเขาบ่ให้ไป พังหัวสวนเขาเนาะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้เห็นบ่บางคนก็สิเอาแบบนี้มาตันไว้เพราะว่า งัวมันดื้อดิทุกคนทั้งงัวทั้งแบ้แหละคันว่าบ่ตันนี่มันจะเข้าไปกินข้าวของ ประชาชนเบิดเนาะก็สิลำบากเติบนึง เบิ่งให้เข้าให้นะ โอ้ทุกคนเด้ สุดยอดบอกเลยบรรยากาศอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองขนาดว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ เป็นต้นแบบต้นมะขามใหญ่ๆแบบนี้อยู่กลาง กลางภูคะนาแหละเนาะ แต่นี่ก็สิเงียบๆคือกัน ผมมีทางในเงียบทางนอกก็เงียบคือกันเนาะ อันนี้เพิ่นมาขายอย่างนี้สิได้ขายอยู่ว่าคนบ่อยู่ ขายข้าวจี้เนาะโอ้มีได้ขายอยู่นี่อันนี้เป็นลูกค้าแน่นอนนี่ เลี้ยงงัว ส้นเผาอยู่พี่น่ะบ่สู้ทั้งเหนือเด้อทุกคนเด้อทั้งเหนือนี่ หมู่บ้านไหนหมู่บ้านนั่นเนาะเป็นหมู่บ้านแบบของส้นเผาเนาะ แต่ว่าเส้นทางทางนี้ก็น่าดีกว่าหลายเลยแหละทุกคนดีกว่าหลายหลายเนาะ ดีกว่าทางฝั่งเหนือพุ่นเส้นทางทางใต้นี่ สะดวกสบายไปใส่มาใส่ก็สบายเนาะเข้ามาลึกๆก็ยังสบายอยู่ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวตัวสิไปเบิ่งข้างหน้าอีกว่าสิมีจุดใดที่น่าสนใจให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปตัวจนจบเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกะ เพื่อว่าอะไรเนาะฝากทุกคน กดติดตามเด้อทุกคนเด้อกด Subscribe เด้อบ่ต้องกด2เทื่อเด้อทุกคน <laughs> ถ้ากด2เทื่อมันสิเป็น unfollow เด้กด follow กดติดตามเลยว่ากด Subscribe ไปเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า ไปต่อไป
ไปแถวบ้านข้าเจียงหอนหงสานี่ละก็ใจ เออ ไปอู้ไปแอวแถวบ้านข้าจ้า มีของดีจะเล่าเว้าสู่กันฟัง ใจแอวไปแถวบ้านข้าเจียงหอนหงสาบ้านข้ามีหลายอย่าง เส้นไปอมเมียงฟังเสียงซ้อจ้อยวน เชิญไอไปจืนมวนกับสวนเมียงเมืองเหนือ หักใจเป็นเบ้าหักสาวเป้าเปียวหักสายไม้เกี้ยวมาเป็นชู้คา น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างล้อแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องทานคนขี้ลายอย่างน้อง น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากมักพ้นหน้าสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงข้านี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าเจ้า คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา หักใจเป็นเบ้าหักสาวเป้าเปียวหักสายไม้เกี้ยวมาเป็นชู้คา น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างล้อแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องข้านคนขี้ลายอย่างน้อง น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากมักพ้นนาสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงข้านี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าเจ้า คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา